ถนนเพิ่นนี่ตรงนี้ก็รถใช้บ่ค่อยหลาย เพราะว่าทางลักเพิ่นมีอยู่พุ่นเด้
ครับ
อันนี้
อะฮะ
มันเส้นทางรองอะนะขนาดเส้นทางรองเพิ่นนะบ่ตะวันเบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นบ่เส้นเนี่ยขอบถนนนี่เส้นขาวจั๊วะเลย
อ๋อ มันทาสีใหม่เนาะบ่แจ๊บเนาะเนาะ
บ่แม่นใหม่เด้อนี่ถ้าก็สักพักแล้วแต่ว่าด้วยความที่การดูแลบำรุงรักษาอีกเด้บ่แม่นว่าสิถนนเฮ็ดแล้วแล้วสิปะไว้ซื่อบ่แม่นเด้เพิ่นมีการดูแลเลยนะ
อ๋อ ครับ
ก็คือถนนนี่จะบ่มีวันเก่าถนนประเทศไทยจะบ่มีวันเก่า
อ่า แตกต่างกับถนนบ้านเราบ่
โอ้ยบ้านเฮาน่ะบ่เอิ้นถนนซะ <laughs> เอิ้นทางไปดาวอังคารได้บ่
<laughs> โอ้นะนี่นะครับนี่ครับความหนาหนาบ่ว่าแจ๊บนี่
โอ้หนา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 
ความหนาของถนนนี่ครับเบิ่งนะครับ
หนาเป็นคืบบ่ยอดเนาะ
ถนนเพิ่นดีครับประมาณ10เซนครับหรือว่า12เซนนี่นะครับตามที่บ่าวตะวันได้เห็นนี่ครับ
พุ่นแล้ว
โอ
โอ้
้
เป็นคืบ
ที่มื้อนี้นะครับอยู่กับบ่าวตะวันเส้นเก่าเส้นเคยนะฮะสบายดีพี่น้องทั้งฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยนะครับ มื้อนี้นะฮะบ่าวตะวันครับมาที่ปทุมธานีนะฮะเส้นนอกนะครับโอ้โหได้มาเห็นถนนหนทางนะครับ นี่นะครับถนนเพิ่นดีดีนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ มื้อนี้นะครับมาพอกับนะครับบ่าวแจ๊บสบายดีบ่าวแจ๊บ
สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดี
โอ้บ่าวแจ๊บ
FC บ่าวตะวันเด้อ
อ่าฮะสบายดีบ่าวยอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงไหนครับบ่าวแจ๊บครับ
ตรงนี้ก็ รู้สึกว่าจะเลยสวนพริกไทยมานิดหน่อยนะครับก็เป็นช่วงคลองประปา ถนนเลียบคลองประปานะทุกคนเนาะ
ครับ
ที่ว่าเป็นถนนที่สวยงามบ่าวตะวันมื้อนี้คือจริงๆแล้วบอกพาบ่าวตะวันมาเบิ่งเนาะถนนประเทศไทยนี่ว่า แต่ละพื้นที่แต่ละจุดแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่สิสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะ
อ่าฮะ อืม
แต่ละบ่อนนี่เห็นบ่อันนี้ขนาด ถนนเพิ่นนี่ตรงนี้ก็รถใช้บ่ค่อยหลาย เพราะว่า
ครับ
ทางลักเพิ่นมีอยู่พุ่นเด้ อันนี้
อะฮะ
มันเส้นทางรองอะนะขนาดเส้นทางรองเพิ่นนะบ่ตะวันเบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นบ่เส้นเนี่ยขอบถนนนี่เส้นขาวจั๊วะเลย
อ๋อ มันทาสีใหม่เนาะบ่แจ๊บเนาะเนาะ
บ่แม่นใหม่เด้อนี่ถ้าก็สักพักแล้วแต่ว่าด้วยความที่การดูแลบำรุงรักษาอีกเด้บ่แม่นว่าสิถนนเฮ็ดแล้วแล้วสิปะไว้ซื่อบ่แม่นเด้เพิ่นมีการดูแลเลยนะ
อ๋อ ครับ
ก็คือถนนนี่จะบ่มีวันเก่าถนนประเทศไทยจะบ่มีวันเก่า
อ่า แตกต่างกับถนนบ้านเราบ่
โอ้ยบ้านเฮาน่ะบ่เอิ้นถนนซะ <laughs> เอิ้นทางไปดาวอังคารได้บ่
<laughs> โอ้นะนี่นะครับนี่ครับความหนาหนาบ่ว่าแจ๊บนี่
โอ้หนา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 
ความหนาของถนนนี่ครับเบิ่งนะครับ
หนาเป็นคืบบ่ยอดเนาะ
ถนนเพิ่นดีครับประมาณ10เซนครับหรือว่า12เซนนี่นะครับตามที่บ่าวตะวันได้เห็นนี่ครับ
พุ่นแล้ว
โอ
โอ้
้
เป็นคืบนะบ่ตะวัน
นี่ครับ
แต่อันนี้จะเป็นลาดยางแบบน่าจะสมบูรณ์แบบลาดยางตัวนี้ฮะ เพิ่นนี่เบิ่ง
มัน
บ่ตะวันเห็นลักนี่บ่ เห็นลักนี่บ่ อันนี้มันลักกิโลเด้
อันนี้เขาเอิ้นลักยางบ่แจ๊บ
แต่บ่แจ๊บบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นลักหยังแต่ที่ฮู้ว่ายามกลางคืนมานี่ ลักนี่จะมีการเพิ่นทาสีเห็นบ่นี่นี่นี่มี
อ๋อเป็นไฟบ่
อันนี้จะสะท้อนแสงอย่างดีเลยนะนี่ยามกลางคืนนี่หมายถึงว่าคนที่ขับรถขับหยังมาตรงโค้งตรงหยังก็แล้วแต่เฮาสิเห็นนะเด้นี่เห็นอันนี้เห็นบ่
มันสิเฮ็ดให้สว่างเนาะ
เฮ็ดให้มันสะท้อนแสง
สะท้อนแสง
ทีนี้คนขับรถก็สามารถที่จะ เห็นได้เลยเด้
อันนี้คือความปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยอันนี้ มันช่วยในเรื่องของการมองเห็นในยามกลางคืนยามค่ำคืนนะ นี่
บ่แจ๊บว่าเส้นนี้มันสิมีแบบคืออยู่บ้านเราบ่ที่ว่ามีควายมีงัวหยังวิ่งขึ้นมาบ่
จริงๆแล้วถ้าเพิ่นเลี้ยงก็สามารถวิ่งได้บางทีเพราะว่าเป็นถนนที่แบบว่า หมู่บ้านก็ว่าได้ตรงนี้ถนนแบบว่า เพิ่นตัดออกมาใหม่เนาะนะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มีควายคือเฮาเด้
อ๋อ แต่ว่าเราบ่เห็นเด้อเดะเราย่างมานี่
เพิ่นบ่ได้เลี้ยงเด้ซั่นนี่ควายเพิ่น
เออเราบ่เห็นเด้อบ่เห็นจักโตเลยเดะเนี่ย
แต่ส่วนหลายคนเพิ่นเลี้ยงควายเพิ่นก็สิเลี้ยงในที่ไผที่มันนะ
อืม
เพิ่นบ่ได้มาปล่อยแบบคือบ้านเฮาเด้
อ๋อ
บ้านเฮานี่ปล่อยไปทั่วเนาะนะแต่อันนี้เพิ่น
ครับ
ถ้าเพิ่นเลี้ยงเนาะเพิ่นจะมีฟาร์มส่วนหลายแบบนั้นเพราะฉะนั้น
อ๋อ
มันก็เลยแบบจำกัดอยู่แล้วว่างัวควายจะอยู่ไสหั้นนะ
เพิ่นก็เลี้ยงอยู่ฟาร์มเพิ่นเนาะ
อยู่ฟาร์มเพิ่นสิปล่อยไปมั่วซั่วบ่ได้อีกอย่างประเทศไทยเนาะจะมีเรื่องกฎหมายเนาะนะ
นี่ไปเออเดี๋ยวย่างเบิ่งข้างหน้าเนาะบ่าวแจ๊บเนาะโอ้
อ๋อย่างมาข้างหน้า
ถนนดีร่มดีนะครับพี่น้องครับอันนี้น้ำประปาบ่แจ๊บน้ำประปาเนาะนี่เนาะ
น้ำประปา
โอ้น้ำเป็นนี้นะครับ บ่าวแจ๊บถนนนี่ที่เพิ่นเฮ็ดดีนี่เพิ่น ผู้ใดเป็นคนสร้างไอ้ประชาชนบ่หรือว่า
คือจริงๆถ้าเกิดว่าทุนนี่ของประชาชนทุนนี่หมายถึงว่าภาษีที่ประชาชนนั้นจ่ายเนาะ ที่พี่น้องประชาชนเพิ่นจ่ายคือว่า สมมุติว่าเพิ่นต่อทะเบียนต่อภาษีแต่ละปีนี่ก็คือเงินส่วนนั้นเพิ่นก็เอามา สร้างถนนหนทางคืนความสุขให้ประชาชนอย่างเช่นว่า ประชาชนนี่เสียภาษีให้รัฐบริหาร
อ๋อ
รัฐก็ต้องเอาเงินที่ประชาชนนั้น
ครับ
ให้
ให้
ไปบริหารแล้วก็คืนกำไรสู่ประชาชนนี่คือสร้างความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางเนาะนะ
อ๋อ
คือรถก็หลายรถเพิ่นก็หลายรถหลายก็ต้องเสียเก็บภาษีได้หลาย
เก็บภาษีหลายอ๋อ
ก็ต้องเฮ็ดได้หลายดูแลได้หลายหั้นนะมันมีหลายส่วนเนาะประเทศไทยนี่คือ
อืม
มีผู้ใหญ่ คนไทยเพิ่นเว้าให้ฟังว่าประเทศไทยเนาะถ้าบ่มีแบบว่าการคอร์รัปชันหยังเลยนี่ประเทศไทยนี่ปูด้วยทองคำเพิ่นว่านะ
ครับ โอ
ถนนนี่
้
คือด้วยความประเทศไทยนี่หั่งมีร่ำรวยเข้าใจบ่
ครับ
คือหั่งมีร่ำรวยจนแบบว่าถนนนี่เปรียบเทียบได้ว่าปูด้วยทองคำก็ยังได้หั้นนะ
อา
บ่แม่นว่าสิเอาทองคำมาปูถนนหรอกนะแต่ว่าเปรียบเทียบให้เบิ่งเป็นคำเปรียบเทียบเปรียบเปรยนะโดยความมั่งคั่งของประเทศไทยอันนี้คือเรื่องจริงนะ
ครับ อืม ครับ
เพิ่นมั่งคั่งระดับนั้นเลยนะประเทศไทยนี่
โอ้
คือทรัพย์ในดินสินในน้ำเพิ่นหลายหลายขนาด
เนาะ
แล้วก็ที่สำคัญคือบุคลากรมนุษย์เพิ่นก็หลาย
อา
เนาะหลายคือคนเหล่านั้นเพิ่นเก่งเพิ่นชาญฉลาด เนาะเพิ่นบ่ได้เอาแค่ทรัพยากรในดินเอามาใช้นะคือเพิ่นใช้หัวสมองความคิดไอเดีย
หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
หลายสิ่งหลายอย่างบางอย่างเพิ่นคิดค้นแล้วก็เอาไปขายส่งให้ต่างประเทศ
โอ
แล้วก็เป็น้ กำไรนำเข้าในประเทศอีกเป็นเงินอัตรานำเข้า
เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเป็นถนนดีๆแบบนี้ให้ประชาชนเนาะ
คือถนนนี่เป็นส่วนหนึ่งของความเจริญนะบ่ตะวัน
อืมครับ
ประเทศใดก็ตามเนาะถ้าเฮาสังเกตได้เลยว่าถ้าประเทศที่มีความเจริญมีการพัฒนาจริงๆอ่ะถนนเขาจะต้อง ดีก่อนอันดับแรกเพราะถนนนี่ ฮู้บ่หนึ่งนะสมมุติว่าพืชผลทางด้านการเกษตรสมมุติบ้านเป็นเกษตรกรรมเนาะ
ครับ
พืชผลทางด้านการเกษตรต้องการถนนดีๆนะในการขนส่ง
อ๋อ
หนึ่งสดใหม่เนาะไปถึงที่เร็วไปถึงตลาดเร็วไปถึง หม่องถึงบ่อนเร็วบ่อนค้าขายไว
อา
สินค้าก็ยังมีราคาก็บ่บอบช้ำ
เพราะว่าการเดินทางมันง่ายเนาะมันถ้าถนนมันดี
แม่นสมมุติว่าปลูกผลไม้บ่ตะวันปลูกผลไม้กำหนดการว่าผลไม้ชนิดนี้เก็บแล้วต้องส่งถึงตลาดภายใน2วันหรือวันหนึ่งหรือว่า
อา
เท่าใดจังซี่นะ
อาๆๆ
ถ้าถนนแบบบ้านเฮาล่ะมันสิได้บ่มันบ่ได้
บ่ได้นะ
บ่ได้มันก็เกิดความเสียหายแล้วถนนเป็นขี้ตมขี้โคลนในบ้านเฮาเนาะนะ
เพราะว่า
ไปแต่ละที่หนึ่งสมมุติว่าระยะทาง100กิโลเมตรเนาะในประเทศไทย100กิโลเมตรคุณใช้เวลาแค่ ชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมง
อืม
ถ้าขับช้านะ แต่บ้านเฮา100กิโลเมตรใช้แห่งดีแบบว่าทางภาคเหนือช่วงหน้าฝนนะ
อา
100กิโลเมตรใช้เวลาครึ่งวัน
โอ้แฮ่งหนักนะ
หรือว่า
ทางบ้านเราน่ะ
อาจจะเกินหั่นนะ
ช่วงหน้าฝนนี่แฮ่งหนัก
แฮงหนัก
ฝนนี่โอ้เป็นบวกเป็นหลุมนะครับ
เผลอๆ เกินหยังกลายเป็นผู้ประสบภัยอีกเด้
ผู้ประสบภัยอีกต่างหาก
ไปในกลางถนนแต่บ้านเพิ่นนี่ ระยะทาง600-700กิโลเมตรเนี่ยเพิ่นใช้เวลาในการเดินทางแค่ บ่ฮอดวันหนึ่งนะ
เนาะ
อันนี้คือว่าสมมุติเราจะปลูก ผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะนะ
ครับ
ที่มันต้องการระยะเวลาในการถึงตลาดแค่ ระยะเวลาแค่วันแค่ครึ่งวันนี่เพิ่นก็ไปได้ไปฮอดผลไม้ก็ยังมีราคาแม่นบ่จะลองในบ้านเฮาติล่ะ
อืม
หั่นนะ
อืม
แล้วคนที่ไปซื้อมาบริโภคอะ มันก็ได้ของสดของใหม่เนาะนะว่าหยังก็ตามอันนี้คือถ้าเว้าในระบบเกษตรกรรมนะแล้วเว้าในระบบโรงเรียนโรงหมอโรงพยาบาลน่ะ ก็ต้องอาศัยถนนอีกนะถ้าถนนแบบว่าบ่ดีถนนขี้ร้ายถนนขรุขระถนนเป็นขี้ตมขี้โคลน มีคนเจ็บคนป่วยไปโรงหมอโรงหมออยู่ไกลในบ้านเฮาเนี่ย
โดย
เผลอๆไปบ่ทันอีกว่าตะวัน
ไปบ่ทันอีก
แต่อันนี้ จวด
เนี่ยเบิ่งถนนนี่
แล้วสังเกตความสะอาดบ่ นี่บ่ตะวันนี่
เนี่ยบ่มีถุงยางบ่มีถุงพลาสติกเลยครับเนี่ยพี่น้องครับเบิ่งเอาเลยครับอันนี้บ่าวต้นบ่ได้เว้าเวอร์แล้วเว้าหยังเกินไปนะครับกับบ่าวแจ๊บนะครับเพราะว่าถนนเพิ่นนี่โอ้สะอาดพร้อมนะครับใบไม้เศษไม้แทบจะบ่มีเลยนะครับ
บ่มี นี่เห็นบ่ เกลี้ยงกวังแม่นบ่ เกิดจาก ฮู้บ่เกิดจากหยัง บ่แม่นว่าเกิดจากว่าเจ้าหน้าที่นี่ดูแลดีแฮงบ่แม่นเดะคือเจ้าหน้าที่ก็ส่วนหนึ่งนะบ่าวตะวันเจ้าหน้าที่เทศบาลก็ส่วนหนึ่งแต่สำนึกของคนไทยนี่สูงจิตสำนึกสูง
อ๋อ อื
คือ
ม
ก่อนเพิ่นจะถิ่มหยังออกจากมือนี่เพิ่นต้องแนมหาถังขยะ
อ๋อ
เว้นเสียแต่ว่ามันหลุด มือหรือว่าปลิวมาจากหั้นจากนี่เนาะอาจจะมีอะนะบ่แม่นว่าสิบ่มีเลยก็มีถ้าหลุดปลิวและ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิมาเก็บอีกส่วนนึงต้องยอมรับ แต่ในส่วนของประชาชนทั่วไปนี่นะ
อ๋อ
คนบ้านเพิ่นนี่ สามัญสำนึกจิตสำนึกสูงบ่ต้องห่วงเลย
อืม
บ่แม่นสิถิ่มสะทรายถ้าบ่มีถังขยะเพิ่นจะต้องเอาไว้ติดกับตัวเพิ่นไว้เก็บถิ่มอยู่บ้าน
ถิ่มเป็นหลักเป็นที่เนาะว่าง่ายๆเนาะ
เพราะฉะนั้นจะได้เห็นแบบนี้
อา
และเห็นว่า
เบิ่งถนนนี่ครับ
ดินแดงแบบคือบ้านเฮาแดงแบบ
โอ้แดง
มีบ่ล่ะมัน
ใหญ่เลยแหละบ้านเราอะ
หนึ่งนะข้อเสียบ้านเฮาคือว่ามีทางดำก็กลายเป็นทางแดงย้อนหยัง มันมีทางแดงอยู่เด้พอรถเหยียบจากทางแดงมานี่ก็
อา
เอาฝุ่น
คนมาติดกับทางคอนกรีต
มาติดอีก กลายเป็นแดงไปหมด
กลายเป็นแดงคือกันอีกโอ
<laughs> เบิ่งแล้วคือแบบกลายเป็นทางแดงหมดเลยทั้งที่บางที่ก็คอนกรีตก็มีลาดยางก็มีแต่ว่ามันได้
้
ใช้คำว่าอานิสงส์บ่ <laughs> อานิสงส์จากทางแดงมันเลยได้สีแดงเนาะนะแต่อันนี้ของเพิ่นน่ะสีดำสีเกลี้ยงเก่าตลอดเวลาเพราะว่า
ครับ ครับ
ทางเข้าบ้าน
ทางเข้าบ้านเนี่ย
เป็นซอกเป็นซอยเป็นก็เป็นคอนกรีตหมด
คอนกรีตเบิด
เออ พิลึกอีหลีจังวะ
ยังว่า
ปานนั้นสิบ่ว่าประเทศไทยรวยจักสิว่าแนวใด เออถ้าแบบเทียบเป็นคนกับมหาเศรษฐีนั่นแหละ
มหาเศรษฐีนะครับ <laughs> ครับนี่นะฮะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการนะครับพูดคุยกันกับบ่าวแจ๊บนะครับเบิ่งถนนหนทางของประเทศไทยนะครับหนึ่งเลยมีความเจริญนะฮะไฟส่องแสงนะครับไฟส่องทางนี่สว่างสว่างนะครับ
บ่แม่นธรรมดาได้ล่ะ แต่ที่
อันนี้ครับคลิปนี้ก็สิพูดคุยกันประมาณนี้ครับเนาะบ่าวแจ๊บเนาะ
ครับ
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ